นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โอม พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ตติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม โอม พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ตติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ โอม พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ตติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ โอม พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ตติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ โอม พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ตติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม โอม พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ตติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ โอมพระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ตติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ โอมพระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ตติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ